วันหนึ่งกลับมาจากเทศ เมื่อกลับมาจากเทศก็มีความรู้สึกว่าเขาที่จวน คนนี้ห่วงในจวนไม่ทราบเป็นยังไงก็เลยชวนพระห้าองค์ไป ก็ทั้งๆที่ไม่มีใครก็ส่งข่าวนะว่าจะจะตายหรือป่วยหนัก ถ้าป่วยที่แรกๆก็เดินเหินได้ไปไหนเดินไปไปได้มาไปได้มาได้ แต่วันนั้นเกิดห่วงขึ้นมามีความรู้สึกนึกนึกถึงเฉยๆก็เลยไป เมื่อไปในจวนนอนแบบแล้วไปถึงนั่งข้างๆแกก็พูดไปไหว ถามเมียเมียก็บอกว่าเพิ่งเป็นจริงๆเมื่อวันวานนี้เองหนักมาก ถามถึงหมอหมอมารักษาหมอหนีแล้ว แสดงว่าตายนะ ในที่สุดก็นึกไปออกทำยังไงดีเลยนึกว่าเรานึกถึงพ่อปานได้พ่อปานเคยนำคนแก่คนหนึ่งเคยถาม ว่าเวลานี้เห็นอะไร แต่คนแก่คนนั้นท่านบอกเห็นไฟพ่อปานหน้า ก็ไม่ถึงหน้าเสียหน้าตกใจ ท่านก็ถามว่าโยมมีสตังค์ไหม โยมแล้วก็บอกว่ามีโอกาสถามมีเท่าไรมีแปดสิบบาท อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใต้อยู่ใต้หมอนท่านก็หยิบท่านก็ล้วงเอามือไปหยิบ ท่านให้โยมนำมือเอามือจับเราก็โยม ตั้งใจชำระหนี้สงฆ์นะ แต่จะเป็นวัดที่มีพระก็ตามไม่มีพระก็ตามเป็นวัดร้างก็ตามและเป็นที่นาแล้วก็ตาม เราแปลของที่นั่นมาถือว่าเป็นหนี้ของสงฆ์นำของสงฆ์มาใช้มันมีกรรม ขอชำระหนี้สงฆ์ด้วยเงินทั้งหมดนี้ จะครบหรือไม่ครบก็ตามถ้าสงฆ์พอใจขอให้สงฆ์สาธุท่านหันมาหาพวกเรา ว่าใครเห็นใครพอใจสาธุโอ้โหหัวหน้าว่าอย่างนั้นลูกน้องก็สาธุใช่ไหม แล้วก็สาธุกันพอสาธุเสร็จท่านก็ถามว่าโยม เห็นไฟไหมโยมนั้นบอกไม่เห็นแล้ว ถามว่าเห็นอะไรเห็นพระพุทธรูป หลังจากนั้นถามไปพระพุทธรูปบอกว่าองค์ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเวลานี้เป็นสีทองเวลานี้มีรัศมีออกจากร่างกาย สวย ในที่สุดโยมก็ตาย ตายเพราะไฟก็ยิ้ม <coughs> ก็บอกว่าเอาไปสวรรค์แล้ว ที่พอไปถึงในจวนที่มันได้ก็ถึงตามนั้นถามว่าจวน เวลานี้อะไรเห็นกองไฟครับ นึกมาอีกแล้ว เคยเคยหันไปถามเมียก็ถามว่ามีเงินถึงยี่สิบบาทไหมเขาบอกว่ามี พอถ้ามีฉันขอ เขาก็นำมาให้เลยใส่มือในจวนบอกว่าจวน เงินยี่สิบบาทที่เป็นเงินของเธอ ขอให้เธอตั้งใจชำระหนี้สงฆ์จะนำของสงฆ์จากวัดที่มีพระก็ตามวัดร้างไม่มีพระก็ตามวัดทางทลายแล้วก็ตามมีแต่เป็นที่นา ถือว่าเป็นของสงฆ์ขอชำระหนี้สงฆ์ในเงินจำนวนเท่านี้ แต่พระสงฆ์ที่มาสี่องค์ได้เห็นชอบเลยไหมเห็นชอบเลยสาธุท่านก็สาธุว่าอะไรว่าตามกัน เพียงแค่นี้ได้ผล ถามว่าจวนเห็นไฟไหมไม่เห็นแล้วครับไฟดับ เวลานี้เห็นอะไร เห็นพระพุทธรูปกับเห็นหลวงพ่อปาน มาถามว่าหลวงพ่อปานท่านหน้าบึ้งและหน้ายิ้มบอกท่านยิ้ม ฉันก็ถามหลวงพ่อปาน แกไม่รู้เรื่องนะแกถามแค่คนเดียว ถามว่าจวนมันจะไปไหนท่านบอกจวนจะไปดาวดึงส์ ถามว่าผลบุญอะไรที่จะเป็นดาวดึงส์ท่านบอกจวนมันเคยใส่บาตรเป็นประจำทุกวัน เลยถามเมียก็บอกว่าสามีของเธอใส่บาตรเป็นประจำทุกวันใช่ไหมก็บอกว่าใช่ แล้วบูชาพระทุกวันใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ท่านบอกผลบุญอันเนี้ยพาไปดาวดึงส์